โดยในครั้งนี้ทีมงานได้จัดกิจกรรมสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในโรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนสุขวัฒนาราม โรงเรียนบ้านพาดหมอน โรงเรียนบ้านสระน้ำส้ม และโรงเรียนวัดลาดย่าไซ ซึ่งนอกจากนี้นักเรียนแต่ละโรงเรียนได้จัดสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรแล้ว พระอาจารย์ยังได้เล่าถึงประโยชน์จากการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ถือเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง รวมถึงได้เล่าประโยชน์จากการฝึกสมาธิที่ทำให้เรียนเก่งขึ้นอีกด้วย ทำให้นักเรียนเกิดความตั้งใจที่จะสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและนั่งสมาธิ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักเรียน และได้รับความร่วมมือจากผู้อำนวยการ ผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะคุณครู เนื่องจากเล็งเห็นว่าการที่นักเรียนมาร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิ จะทำให้ทุกคนมีสมาธิกับการเรียนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย และที่สำคัญการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังเพื่อปลูกฝังศีลธรรมให้แก่เยาวชน ตามหลักบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน มีเป้าหมายเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีที่โลกต้องการครับ